สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Healthy Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพนะครับ พบกับผมตั้มวิชยาจารุจินดาอีกเช่นเคย และแน่นอนครับวันนี้พี่เปิ้ลจารุณีพร้อมแขกรับเชิญนะครับ มีเรื่องราวเด็ดๆมาฝากกันอีกแล้ว จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Healthy Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพค่ะ ทุกๆ ครั้งที่เรามาเจอกันจะมีเรื่องราวสาระดีๆกับสุขภาพและก็ความงามมาพูดคุยกันนะคะ แต่ในวันนี้น่าสนใจมากค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าเรามีเรื่องของ การทำให้หน้าอกใหญ่ขึ้นโดยที่ไม่ต้องศัลยกรรมนะคะ คุณผู้หญิงสนใจกันทุกๆคนแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าจะยิ่งสนใจเพิ่มเติมกันมากขึ้นค่ะ เมื่อข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า ในบัตรประชาชนนะคะของผู้ที่เป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้มีคำนำหน้าในบัตรประชาชนว่านายค่ะ เขาเป็นนายนะคะ แต่เอ๊ะแล้วหน้าอกเขาจะใหญ่ขึ้นได้ยังไงโดยที่ไม่ผ่านการศัลยกรรมด้วยนะคะ พบกับเธอเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่จะมาเล่าเรื่องราวดีๆ อย่างที่เราไม่เคยได้ฟังที่ไหนกันมาก่อนเลยนะคะ ขอต้อนรับคุณนฤทรธนศักดิ์สกุลหรือคุณอ๋อมจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะ สวัสดีค่ะคุณอ๋อม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ้ยก่อนอื่นเลยต้องขอถามแทนคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะ ถึงเรื่องหน้าอก จริงเหรอเราแบบว่ามันเกิดขึ้นเองได้โดยที่เราไม่ต้องไปผ่าตัดศัลยกรรมเลยเหรออยากให้คุณอ๋อมเล่าให้คุณผู้ชมฟังสักนิดนึงนะคะที่มาของหน้าอกสวยๆของเราเนี่ยค่ะ
ก็เริ่มแรกเลยนะคะ อ่า คนที่เป็นคนจุดประกายเรื่องนี้ก็คือเพื่อน ซึ่งเป็นผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
เขาได้รับประทานคอลลาเจนเปปไทด์ที่โดสสูงมากๆนะคะ
ค่ะ
เขาทานไปได้ สาม วันนะคะ เชื่อไหมครับพี่เปิ้ลว่า สาม วันเนี่ยเขาต้องชวนเรา พาไปซื้อชุดชั้นในใหม่ คือเปลี่ยนคัพชั้นใน
อืม
นะคะ ถามเขาว่ามันใหญ่อะไรขึ้นมากมายไหม ก็เขาบอกว่ามันยกขึ้น
แต่แล้วคุณอ๋อมได้ยินก็แบบฮะจริงเหรออย่างเงี้ย
นะคะ ใช่เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ <laughs> พลาดไม่ได้สำหรับเรานะคะแต่ก็คืออย่างตัวเราเองอ่ะ
ใช่ ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
คือเรามีปริมาณฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยมากกว่าผู้ชายอยู่แล้ว แต่ก็อยู่ในระดับที่น้อยกว่าผู้หญิง
อืมอืม อืมอืม
นะคะ ถึงไม่สามารถที่จะสร้างหน้าอกสร้างสะโพกอะไรต่างๆได้เอง
อืมค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีตัวช่วย ปกติเพื่อนๆเนี่ยเขาก็ที่เป็นสาวประเภทสองนะคะ ก็จะทานยาคุมกำเนิดนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก็คือ ขึ้น ต ขึ้นด้วยว่ายาแล้วอะ เราก็รู้สึกมันถ้าทานต่อเนื่องมันก็ไม่ค่อยปลอดภัย
อาจจะมีผลข้างเคียง่
ใช
ได้แล้วก็จะ
ค่ะ
ระแวงอะนะคะครับ
ค่ะ เราก็เลยเลือกที่จะ อ่า ทานตัวไฟโตเอสโตรเจนจากพืช
ตัว สรุปว่าเราเนี่ยได้สองตัวละที่ปิ๊งปิ๊งใช่ไหมคะคอลลาเจน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีตัวสูตรไวทอง
ใช
ใช่ไหม่คะตัว
เพื่อเพิ่มระดับฮอร์โมนเพศหญิง
ใช่ไหมคะซึ่งเขามีฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะฮอร์โมนเพศหญิงนะคะสูตรไวทองสองตัว
ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะ
และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนวด
อ
นะคะนวดเพื่อเพิ่มขนาดหน้าอกของเราให้อวบอิ่ม
ืม อ๋อค่ะ
นะคะ เพราะว่าที่ ที่หน้าอกของเรามันก็จะมีต่อมรับ อ่า เอสโตรเจนอยู่แล้วนะคะซึ่งที่ประทับใจมากเลยก็คือ
อืม
อ่า ไม่ต้องนวดอะค่ะ คือทาซึมปล่อยเลยเช้าเย็น
อืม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 
นะคะ ไม่ต้องมาเสียเวลานวด เพราะว่าครีมนวดหน้าอกเนี่ย คือหลาย ๆ คนอาจจะคิดว่า โอ้โฮ มันต้องเสียเวลามานั่งนวด แต่ตัวนี้ไม่ต้องเลย
คุณอ๋อมใช้เวลานานเท่าไหร่คะกับการที่สามตัวที่เล่าให้ฟังมาเนี่ยแล้วถึงจะขึ้นมานะคะ
ก็ประมาณ สอง สัปดาห์เริ่มรู้สึกได้ สามสี่ มันก็จะค่อย ๆ ชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ เรื่อย ๆ
ครีมนวดหน้าอกเนี่ยนะคะที่คุณที่คุณอ๋อมใช้เนี่ยนะคะเขามีสรรพคุณโดยตรงเลยนะคะอย่างสมุนไพรหลายๆชนิดเลยนะคะมีมีไฟโตไฟโตเจนนะคะหรือฮอร์โมนเอสโตรเจนจากพืชเนี่ยนะคะก็ทำให้ทรวงอกสามารถขยายขนาดได้นะคะแล้วก็อวบอิ่มได้อย่างปลอดภัยไม่ต้องศัลยกรรมแล้วอวบอิ่มได้อย่างปลอดภัยเนี่ยน่าสนใจค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ผิวช่วงเนินอกเราก็จะสวย
แต่ไม่ใช่เท่านี้ที่ได้มาเห็นว่าผลข้างเคียงของเราก็มีเหมือนกันไม่ใช่แค่ยามีผลข้างเคียงนะคะแต่ผลข้างเคียงของเรานี่เป็นทางด้านดีผิวคุณอ๋อมดีขึ้น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
คือคอลลาเจนเนี่ยทานไปแล้วเนี่ยผิวเราจะเรียบเนียนแล้วอุ้มน้ำมากขึ้น
แล้วก็สว่างขึ้น
ใช่
นะคะดูเรียบเนียนชุ่มชื้น
นะคะแล้วก็ ค่ะ
นะคะจากที่เราเห็นเลยเนี่ยชุ่มชื้น
ค่ะ และที่สำคัญคือริ้วรอย
ริ้วรอย
ใช่ มันตื้นขึ้นจางขึ้น คือถ้าเทียบกับเพื่อนที่รุ่นราวคราวเดียวอายุเท่ากันเนี่ยนะคะ สามสิบ อัปขึ้นไปเท่ากันแล้วเนี่ย คือเราจะดูเด็กกว่าเขามาก <laughs> ใช่
คุยคุยได้เลยอะเรียกว่านะคะ
เป็นอะไรที่น่าภูมิใจ
แต่จริงๆเห็นว่าเราไม่ได้เราไม่ได้รู้สึกตัวเองก่อนด้วยอะเป็นคนอื่นมาทักเราว่าแบบไปทำอะไรมา
ใช่ค่ะ ค่ะ เพราะว่า
ว่าทำไมถึงได้
เราอยู่กับ ก กระจกทุกวันก็อาจจะแบบชินใช่
เราอาจจะชินตัวเองแต่เพื่อนๆที่ทักกันเลยนะคะคุณผู้ชมคะดูรูปนะคะมีรูปมาโชว์นี่ค่ะนี่รูปในอดีตนะคะนะคะเมื่อก่อนนี้น้ำหนักคุณอ๋อมก็เยอะด้วยแล้วก็
<laughs> น้ำหนักเยอะผิวดำ
ผิวดำแล้วก็ยังไม่มีหน้าอก
ใช
<laughs> หน้าอกน้อยหน้าอกน้อยนะคะแล้วคุณอ๋อมยังทานอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะในตัวอื่นๆ
่ จะเป็นในเกี่ยวกับ อ่า ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพ ก็คือบำรุง บำรุงหลอดเลือด หัวใจ แล้วก็สมองค่ะ
อืม ทีนี้คุณอ๋อม สามารถพูดได้ไหมคะว่าเราพอใจแล้วล่ะเรามาถูกทางแล้วล่ะตอนนี้
ค่ะพูดได้เต็มปากเลยครับไม่ว่าจะเป็น
เต็มปาก
จากภายในภายนอกไม่ว่าจะเป็นรูปร่างผิวพรรณแล้วก็ผิวหน้าใช่
ความแข็งแรงด้วย ใช่ไหมคะ
นะคะอย่างเรื่องริ้วรอยเนี่ยสบู่กับตัวสเต็มเซลล์
สเต็มเซลล์จากพืชใช่ไหมคะ
นะ ใช่ค่ะคืนแรกที่ใช้เนี่ย ตื่นขึ้นมาเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าหน้ามันใส อย่างอ๋อมเองอ๋อมจะใช้สูตร whitening เพราะฉะนั้นวันที่สองหน้าเริ่มขาวขึ้นวันที่สามหน้าเริ่มขาวขึ้นและที่สำคัญมันไม่ใช่แค่ความความรู้สึกอย่างเดียวคุณสามารถสัมผัสที่หน้า
ค่ะ อืม
สัมผัสแล้วรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงได้เลย
อืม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 
นะคะโดยเฉพาะสบู่เนี่ยถ้าใครคิดว่าสบู่ทำได้แค่การทำความสะอาดหน้านะคะวันนี้นะคะขอแนะนำสบู่โปรตีนไหมมันได้มากกว่าการทำความสะอาดหน้า
นี่ไง
นะนอกจากทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกแล้วสามารถบำรุงผิวของเรานะฮะให้มีสุขภาพผิวที่ดีลดเลือนริ้วรอยได้ด้วยและยิ่งใช้คู่กับสเต็มเซลล์นะคะ
อืม
สองสาม วันแรกรู้สึกได้เลยนะคะว่าริ้วรอยเล็กๆที่เขาเรียกว่ารอยแมวข่วนอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆนะคะจะ ตื้นขึ้นจะจางหายไปเร็วมาก
อืมค่ะนี่แหละค่ะที่คุณอ๋อมแบบอยากจะแนะนำมากๆเลยนะคะเพราะว่านอกจากภายในแล้วดูแลความสวยงามภายในด้วยคอลลาเจนนะคะดูแลความสวยงามด้วยการนวดนะคะแล้วก็มีสูตรของฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะในสูตรไวทองแต่ว่าเราเติมเข้าไปเพื่อ ดูแลจากข้างในข้างนอกก็ใช้สบู่โปรตีนไหมและเซรั่มสเต็มเซลล์การกระตุ้นสเต็มเซลล์ของตัวเราเองด้วยนะคะมันเป็นสเต็มเซลล์จากพืชนะคะเอามาใช้ซึ่งก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้แบบผิดหูผิดตาเพื่อนๆทักไปทำอะไรมาอย่างนี้เลยนะคะได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ บอกได้เลยว่าเป็นสเต็มเซลล์ที่ถูกมากจากที่เคยได้ใช้มา
มีตั้งมีตั้งหลายหลายตัวนะคะ
<laughs> เยอะมากค่ะแต่สเต็มเซลล์ตัวนี้เป็นสเต็มเซลล์ที่ได้ผลดีที่สุดและ ราคาถูกที่สุด
ค่ะเราก็มีทั้งเป็นอะไรหน้าขาวนะคะเป็นองุ่นนะคะมีรสริ้วรอยนะคะมีกลีบบัวมีหลายอย่างมากห้าชนิดน่ะมีนะคะมีเป็นโปรตีนไหมมี
ค่ะ
ก็เดี๋ยวมีอะไรก็ถามกันได้เลยคุณออมคะเราเราได้ดีกับตัวเองอย่างเงี้ยมีสักเคสหนึ่งไหมคะที่เราแนะนำคนอื่นต่อไปแล้วเห็นผลนะคะ
ค่ะก็คงไม่พ้นคนใกล้ตัวนะครับเพราะว่าเราดูแลตัวเราแล้วเราก็ต้องดูแลคนใกล้ตัวนะคะก็คือคุณพ่อนะครับเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยท่านจะ มีโรคประจำตัวหลายโรคมากนะคะทั้งเบาหวานทั้งคอเลสเตอรอลนะคะคือเบาหวานเนี่ยจะต้องไปตรวจทุกเดือนหมอก็จะนัดไปทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน
ค่ะ น้ำตาลเท่าไหร่คะคุณพ่อตอนที่
อ๋อรู้สึกว่าจะร้อยกว่าเยอะมากแต่หลังจากที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วคนอื่นก็ยังที่แข็งแรงกว่าท่านน่ะยังต้องไปหาหมอทุกเดือนแต่ท่านหกเดือนครั้ง
อื ม อืมค่ะ
นะคะแล้วก็สุขภาพท่านก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
ความจำอะไรต่างๆดีขึ้นช่วยเหลือตัวเองได้
แล้วในส่วนอัมพฤกษ์อัมพฤกษ์ ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
อ๋อดีขึ้นไปด้วยค่ะ
ใช่ก็คือตอนนี้ท่านสามารถช่วยเหลือตัวเองได้
อืมอืมอืมค่ะ
ค่ะ
ก็ดีใจด้วยนะคะกับเรื่องคุณพ่อนะคะอยากให้คุณอ๋อมฝากถึงคุณผู้ชมอะไรที่อยากเพิ่มเติมอีกค่ะแบบว่าวันนี้เป็นโอกาสเลยเพราะว่าเราเนี่ยเป็นตัวแทนของเรียกว่ากับทุกๆคนเลยนะคะที่อยากจะสวยและอยากจะดูแลตัวเองเชิญคุณอ๋อมได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็พูดสั้นๆง่ายๆนะคะว่าเพียงแค่คุณคิดอยากจะสวยทุกอย่างเป็นจริงได้สำหรับเรานะคะยังไงก็โทรมาปรึกษากันได้นะคะเรามีวิธีที่จะทำให้คุณสวยตามที่คุณต้องการขออย่างเดียวค่ะแค่อยากสวยแค่นั้นนะคะ
ค่ะนี่ชัดเจนเลยนะคะคุณออมบอกว่าขออย่างเดียวแค่อยากสวยแล้วก็สวยแบบไม่ต้องเจ็บด้วยนะคะคือสามารถที่จะดูแลกันได้แบบว่าเอ่อยังไม่ต้องไปพึ่งมีดหมอใดๆทั้งสิ้นและใช้เวลารวดเร็วด้วยนะคะอย่างเช่นสเต็มเซลล์ก็แค่สามวัน
อย่างใช่ ค่ะ
นะคะเรื่องหน้าขาวเรื่องการดึงลดริ้วรอยเนี่ยนะคะก็คุณต๋อมบอกว่ายินดีให้คำปรึกษาตามเบอร์ข้างล่างนี่เลยค่ะโทรปรึกษาเธอได้โดยตรงเลยนะคะวันนี้ทางรายการ Healti Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะนานๆเราจะได้พูดคุยกันเรื่องสวยงามกันอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเอ่อ ซึ่งซึ่งเดี๋ยวคุณอ๋อมก็คงจะได้ แนะนำทุกๆคนได้อีกครั้งหนึ่งนะคะทางรายการต้องขอบคุณมากๆค่ะคุณนฤทรธนศักดิ์สกุลหรือคุณอ๋อมของเราจากจังหวัดพิษณุโลกขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ เวลาหมดแล้วล่ะค่ะรายการ Healthy Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพจะมาพบกับคุณผู้ชมได้ใหม่นะคะในคราวหน้ากับเรื่องราวดีๆสาระดีๆกับสุขภาพความงามแบบนี้แหละค่ะวันนี้ทีมงานและก็เราทั้งสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ได้รับเรื่องราวดีๆจากพี่เปิ้ลจารุณีและแขกรับเชิญกันอีกเช่นเคยนะครับหวังว่าคุณผู้ชมคงจะนำไปปรับใช้กับชีวิตของคุณได้นะครับดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้นะฮะอย่าปล่อยให้ร่างกายต้องทรุดโทรมจนดูแลไม่ไหวนะครับถึงตอนนั้นเงินเก็บที่คุณนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยอาจจะไม่เหลือก็ได้นะครับอ่ะวันนี้ลากันไปก่อนนะครับก่อนจะจากกันไปก็มีสารคดีดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อกสวยด้วยสมุนไพร ทรวงอกเป็นสัดส่วนสำคัญของเรือนร่างสตรี รูปร่างและขนาดของทรวงอกของแต่ละคนขึ้นอยู่กับพันธุกรรมเป็นหลัก ปัจจัยอื่นๆ ได้แก่ อายุ น้ำหนัก และพฤติกรรมการใช้ชีวิต มองจากภายนอก ผู้หญิงส่วนใหญ่ต้องการเป็นเจ้าของทรวงอกที่ได้สัดส่วน กระชับ ชูชัน และนุ่มนวล ไม่ว่าจะมีอายุเท่าใด มองเข้าไปภายใน ทรวงอกประกอบด้วย ท่อน้ำนม ต่อมน้ำนม เซลล์ไขมัน เส้นเอ็น และชั้นกล้ามเนื้อหน้าอก หากมีเพียงเท่านี้ ทรวงอกคงจะไม่สามารถตั้งเป็นรูปเป็นร่างอยู่ได้ สิ่งที่ทำหน้าที่เปรียบเสมือนสลิงของหน้าอก ให้ชูชัน สวยงามเป็นรูปเป็นร่าง คือเส้นใยคอลลาเจนโปรตีน ซึ่งทำหน้าที่เป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันของทรวงอก เวชสำอางเพื่อทรวงอกประกอบด้วย กลุ่มสารออกฤทธิ์ ซึ่งทำหน้าที่ร่วมกันในการขยายขนาดทรวงอก กระชับสัดส่วน และดูแลผิวพรรณรอบทรวงอก ให้อ่อนนุ่ม ทั้งปรับสีผิวของคุณให้ขาวขึ้น เนียน เรียบ สม่ำเสมอในเวลาเดียวกัน สูตรเวชสำอางเพื่ออกสวยในอุดมคติ จึงเป็นที่รวมคุณสมบัติทุกอย่างที่ทรวงอกของคุณต้องการไว้ด้วยกัน ในปัจจุบันมีการนำสมุนไพรและสารสกัดหลายชนิด มาใช้ในการเสริมความงามของทรวงอกอย่างปลอดภัยและเห็นผล เช่น คีจิลีน พืชสมุนไพรจากแอฟริกาตะวันตก ให้สารไฟโตเอสโตรเจน มีคุณสมบัติโดดเด่นในการยกกระชับทรวงอก เพิ่มความเต่งตึง ยืดหยุ่น และนวลเนียนแก่ผิวทรวงอก อาร์จินีนเอสพาเตตทำให้กล้ามเนื้อทรวงอกกระชับและแข็งแรงขึ้น ลดและป้องกันการคล้อยยานของทรวงอก สารสกัดจากกวาวเครือให้สารไฟโตเอสโตรเจนทำให้ทรวงอกขยายขนาดและอวบอิ่มขึ้นอย่างปลอดภัย นอกจากนี้ยังทำให้ผิวบริเวณทรวงอกขาวและเนียนนุ่มขึ้นด้วยสารเจนิสตินและเดียสซิน สารสกัดจากโสมกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตและกระตุ้นการสร้างเส้นใยคอลลาเจนใต้ผิวหนังทำให้ทรวงอกกระชับเต่งตึง สารสกัดจากใบบัวบกกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตกระตุ้นการสร้างเส้นใยคอลลาเจนใต้ผิวหนังทำให้ผิวเนียนเรียบทรวงอกกระชับเต่งตึงการเพิ่มขนาดและยกกระชับทรวงอกจะเห็นผลยิ่งเร็วขึ้นเมื่อมีการใช้สมุนไพรและสารสกัดในรูปแบบของครีมทานวดหน้าอกร่วมกับการรับประทานคอลลาเจนโปรตีนอย่างสม่ำเสมอเป็นระยะเวลาอย่างน้อย หนึ่งถึงสาม เดือน สนับสนุนโดย บู๊บบาซูก้า เวชสำอางเพิ่มขนาดและยกกระชับทรวงอกโดย ฟาร์มาแคร์ คอสเมติก เวชสำอางแนะนำโดยแพทย์ผิวหนังและเภสัชกร โทร ศูนย์ สอง สาม หก สาม เจ็ด หก เก้า เก้า ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง ศูนย์ หก หก ศูนย์ เก้า สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร B Drinks Collagen คอลลาเจนเปปไทด์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Nutra Herbal นวัตกรรมอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ โดยแพทย์และเภสัชกรบริษัทไทยธรรม อัลไลแอนซ์ ผู้นำนวัตกรรมสุขภาพและความงาม สายด่วนสุขภาพ โทร ศูนย์ สอง สาม หก สาม เจ็ด หก เก้า เก้า ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง ศูนย์ หก หก ศูนย์ เก้า สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแฟมินิ ให้คุณค่าบำรุงสตรีวัยทอง โทร ศูนย์ สอง สาม หก สาม เจ็ด หก เก้า เก้า ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง ศูนย์ หก หก ศูนย์ เก้า สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Grape Seed Plus Lycopene สารสกัดเมล็ดองุ่น ผสมสารสกัดมะเขือเทศ จาก Nutra Herbal นวัตกรรมอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ โดยแพทย์และเภสัชกร บริษัทไทยธรรม อัลไลแอนซ์ ผู้นำนวัตกรรมสุขภาพและความงาม สายด่วนสุขภาพ โทร ศูนย์ สอง สาม หก สาม เจ็ด หก เก้า เก้า ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง ศูนย์ หก หก ศูนย์ เก้า สนับสนุนโดย Pharma Care Cell Renew Serum Whitening Stem Cell Serum เพื่อผิวขาวจากเปลือกองุ่นและเมล็ดองุ่น โดย Pharma Care Cosmetic เวชสำอางแนะนำโดยแพทย์ผิวหนังและเภสัชกร โทร ศูนย์ สอง สาม หก สาม เจ็ด หก เก้า เก้า ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง ศูนย์ หก หก ศูนย์ เก้า สนับสนุนโดย Rejuvenation Transparent Soap สบู่เพื่อการทำความสะอาดและเพิ่มความอ่อนกว่าวัยของผิวจากสาร อี จี เอฟ โดย Pharmacare Cosmetic เวชสำอางแนะนำโดยแพทย์ผิวหนังและเภสัชกร โทร ศูนย์ สอง สาม หก สาม เจ็ด หก เก้า เก้า ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง ศูนย์ หก หก ศูนย์ เก้า